สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูมี สี่ วิธีนะคะสำหรับคนที่อยากเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองเนาะ สี่ วิธีง่ายๆนะคะ วันนี้มาแชร์แบ่งปันทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันออกไปเนาะ เริ่มเลยเนาะ สี่ วิธีที่ครูจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวของเราเองนะคะ อย่างแรกก็คือเราต้องเข้าใจความเป็นไปทุกอย่างบนโลกใบนี้ อันนี้ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ แต่เวลาทำจริงๆมันทำยากนะคะ การที่เราจะบอกว่าคงไม่มีใครหรืออะไรบนโลกนี้ที่สามารถเป็นไปได้ดั่งใจเราใช่ไหมคะ แล้วก็คงไม่มีใครสามารถใช้คำว่าหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับความผิดหวังได้เนาะ ดังนั้น เราควรจะมีการเผื่อใจในทุกทุกเรื่องราวและทุกๆการกระทำนะคะ อันนี้ก็ไม่งั้นเราจะไม่รู้จักคำว่า ความหวังเขาเรียกอะไรนะ ความหวังครั้งใหม่ <laughs> ความหวังครั้งใหม่เนาะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจความเป็นไปบนโลกนี้ หนึ่งก็คือทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราคิดว่ามันแน่นอน ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยแน่นอน พระพุทธศาสนาของเราถึงมีถึงมีคำนี้สอนเรามาว่า ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนั่นเองนะคะ เพราะเพราะเนี่ยมันคือความเป็นไปของโลกเราจริงๆนะคะ โลกปัจจุบันเนี่ย โลกที่เราดำเนินอยู่นะคะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆว่าความไม่แน่นอนนี่คือสิ่งที่แน่นอนจริงๆ วันนี้ดี พรุ่งนี้ไม่ดี หรือตอนเช้าดี ตอนบ่ายไม่ดี หรือตอนเช้า ออกจากบ้านมาดีดี พอตอนสายๆมาหน่อย เราก็เป็นคนอารมณ์ไม่ดีซะงั้นเห็นไหมคะว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจ เข้าใจนะคะ เข้าใจความเป็นไปทุกอย่างบนโลกเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ผู้คนต่างๆ แม้แต่ตัวเราเองเนาะ เป็นอะไรที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยไปวิตกกังวล กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกเรื่องราว ทุกการกระทำของคนอื่น และตัวเราเองด้วย เพราะเราจะเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นธรรมดา มันเป็นปกติทุกอย่างบนโลกคือมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็อารมณ์ดี เดี๋ยวเราก็อารมณ์ไม่ดี คนอื่นก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเขาก็อารมณ์ดี เดี๋ยวเขาก็อารมณ์ไม่ดี ถ้าเราเข้าใจในหลักเหตุและผล อย่างนี้นะ เราใช้คำว่าเราจะไม่ค่อยเป็นทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของคนอื่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เรารู้แล้วว่าการคาดหวังทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างเราหวังแต่บางอย่างตรงข้ามอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังกลับเป็นอะไรที่ ไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้น จึงทำให้เราเห็นรู้แน่แก่ใจว่าเอ้ยทุกอย่างบนโลกนี้ ถ้าเราเฉยๆกับมันไม่ได้คาดหวังกับมันมากปล่อยไปตามปกติทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ละเวศสวัสดีค่ะอาเหลียวขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันวันนี้เนาะวันนี้ครูก็เอาเรื่องของ สี่วิธีในการเพิ่มพลังบวกของเราในเองวิธีที่หนึ่งก็คือ เข้าใจความเป็นไปทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะอันที่สองก็คือนะคะยอมรับความจริงให้ได้ แม้เรารู้ว่าความจริงที่เราเจอเนี่ย มันเป็นอะไรที่แก้ไขเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่หลายคนเวลาเราเกิดความทุกข์ก็คือเรารับความจริงไม่ได้วันนี้คุณเลยมาบอกให้เราทุกคนนะคะ ต้องยอมรับความจริงถือเป็นหนทางที่อาจจะให้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ยากเกินไปเนาะอืมแล้วทำให้เราสามารถผ่านพ้นมันไปได้ได้ดี ดีกว่าที่เราไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะทีนี้ข้อดีของการที่เป็นคนสามารถ ยอมรับความจริงได้อันนี้ต้องบอกนะคะทุกเรื่อง <laughs> ถ้าเราสามารถยอมรับความจริงในทุกๆเรื่องได้นะคะจะมีส่วนช่วยให้เราเข้าใจในเรื่องของเหตุ แล้วก็ผลของทุกเรื่องราวเนาะทุกเรื่องราวแล้วก็ของทุกๆการกระทำว่า ความเป็นจริงที่มันเกิดเนี่ยมันมีเหตุแล้วมันก็มีผลตามมาทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้เพียงเราเข้าใจ เข้าใจนะคะ เข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าเอ้ยมันนี้มันคือความจริงที่เกิดขึ้น หลายๆครั้งแล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่เราตามความจริงไม่ทันหรือบางคนตามทันแต่ไม่ยอมรับว่าอันเนี้ยคือเรื่องจริงอย่างเช่นเราสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เอาง่ายๆเช่นเราสูญเสียคนรักสูญเสียแฟนด้วยการบอกเลิกหรือการที่เขาไปมีคนใหม่เรารู้ความจริงว่า เขาไม่รักเราแล้วแต่บางคนอ่ะไม่ยอมรับนะคะรู้ว่านี่คือความจริงว่าเขาทิ้งเราไปแล้วแต่ยังรับความจริงนี้ไม่ได้ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเขาจะทิ้งฉันได้ไงก่อนหน้านี้เราออกจะรักกันหวานซึ้งเราออกจะมีความรักต่อกันมากๆฉันดีกับเขาขนาดนี้เขาจะไปมีคนอื่นได้ไงเขาจะไปรักคนอื่นได้ไงเขาจะทิ้งเราไปได้ไงในขณะที่ความเป็นจริงในตอนนั้นคือเขา ไม่ได้อยู่กับเราแล้วคืออันนี้เราอยู่คนเดียวเราคิดไปคนเดียวมโนไปคนเดียวเพราะว่าสภาวะตอนนั้นคือเราไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลยทำให้เราเกิดความทุกข์ณขณะนั้น แล้วเราก็ไม่พยายามเข้าใจเหตุแล้วก็ผลตามความเป็นจริงที่เกิดความเป็นจริงที่เกิดสมมุติคนอกหักคุณถูกทิ้งนี่คือความเป็นจริงเราต้องยอมรับโอ้ตอนนี้ฉันคือคนอกหัก ตอนนี้ฉันคือคนถูกทิ้ง เมื่อเรารับความเป็นจริงเราเข้าใจเราก็จะเข้าใจว่าคนอกหักตอนนี้เขาต้องเป็นยังไงคนถูกทิ้งตอนนี้เขาต้องเป็นยังไงต้องร้องไห้ต้องเศร้าเสียใจเราก็บอกตัวเองว่าในเมื่อเราเป็นคนแบบนั้นแล้วก็คือทั้งคนที่ถูกทิ้งทั้งคนที่อกหักเพราะฉะนั้นเราต้องเสพโมเมนต์คนอกหักคนถูกทิ้งให้เต็มที่ในหนึ่งวันนี้หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มต้นใหม่ ใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเราใช้คำว่าเรายอมรับความเป็นจริงว่าเราเป็นคนที่ ไม่ได้มีค่าสำหรับคนอื่นแต่เรา เสพความรู้สึกนั้นให้เต็มที่ว่าเราอยู่ในโมเมนต์ของคนเศร้าคนหดหู่หลังจากนั้นก็พอแล้วค่ะอันนี้คือความเป็นจริงจริงๆนะหลังจากนั้นเราก็บอกตัวเองว่าอ่ะมันผ่านไปแล้วมันคือความจริงที่เกิดขึ้นนะตอนนี้แล้วเราก็ยอมรับ ยอมรับในการที่เราเป็นคนที่ถูกคนอื่นมองข้าม มองข้ามนะคะเนี่ยแหละให้เราเสพโมเมนต์หลังจากนั้นเราจะเข้าใจบริบทของชีวิตมากขึ้นว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้ถ้าเรายังเศร้าอยู่ต่อไปชีวิตเราก็ไม่ดีขึ้น ถ้าเรายังเสียใจอยู่ต่อไปคนที่เขาไม่เห็นค่าเราเขาก็ยังไม่เห็นค่าเราอยู่ดีที่สำคัญเขาก็ไม่กลับมาหาเราด้วยจะมีแค่เราเศร้าอยู่คนเดียวอย่างนี้ค่ะพอเรารับรู้ความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับมันจริงๆเราจะก้าวข้ามไปได้ในเมื่อ เขาไม่ได้หันกลับมามองเราเพราะฉะนั้นเราก็ทำตัวเราเองใหม่หันมามองตัวเองสนใจตัวเองแล้วเราก็ไปหาคนที่เขาเห็นค่าเราไม่ดีกว่าหรือเอาเวลาที่เราควรจะเสียใจตอนเนี้ยมาพัฒนาตัวเองมาปรับปรุงตัวเองผ่านพ้นแล้วก้าวข้ามก้าวข้ามกลายเป็นคนที่อกหักกลายเป็นคนที่ถูกทิ้ง ให้ตัวเองเป็นคนมีค่าให้เป็นคนที่ใครๆเห็นแล้ว อยากได้ไปเป็นแฟนหรืออย่างน้อย แก้แค้นด้วยการทำตัวดีมี positivethinking จนทำให้คนที่ทิ้งเราไป ให้เขารู้สึกเสียดายแต่เราไม่กลับไปเอาเขาเนาะแค่ทำให้เขารู้สึกเสียดายมากๆที่ทิ้งคนดีอย่างฉันไปทิ้งคนที่มีคุณค่าอย่างเราไปอย่างนี้ค่ะมันจะทำให้เรา อยู่บนโลกใบนี้อย่างใช้คำว่ามีความคิดที่ดีขึ้นมีชีวิตที่สดใสแล้วก็ก้าวข้ามความทุกข์ในเรื่องเหล่านี้ออกไปได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะส่วนวิธีที่สามเนาะคือการเรียนรู้การมีความสุขกับสิ่งเล็กๆอันนี้บอกเลยว่าความสุขมีอยู่รายรอบตัวเรานะคะหลายๆคนใช้คำว่า เรามักจะโฟกัสเฉพาะ ความสุขที่เป็นเรื่องราวใหญ่ๆเป็นบิ๊กเป็นบิ๊กบิ๊กเป็นใหญ่ๆอย่างเช่นวันสำคัญเทศกาลสำคัญอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราลืมโฟกัส ความสุขเล็กๆในแต่ละวันรอบๆตัวเรานี่แหละอย่างเช่นตื่นมา มีน้ำอุ่นให้อาบวันนี้อากาศหนาวมากเอ้ยวันนี้มียังมีน้ำอุ่นให้เราอาบสบายรู้สึกดีมีความสุขเพราะถ้าไม่มีน้ำอุ่นอาบน้ำเย็นนี่คงจะแบบตัวแข็งทื่อแน่แน่นอนใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกเรามีความสุขหรือ ตื่นมาวันนี้โอ๊ยรู้สึกดีจังเลยวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันพักผ่อนของเราเห็นไหมคะอย่างนี้คุณก็จะรู้สึกว่าตื่นขึ้นมารู้สึกดีมีความสุขความสุขอยู่รายรอบตัวเราเพียงแค่เราพยายาม ระลึกแล้วก็นึกถึงสิ่งเล็กๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ต้องทำอะไรเนาะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันหยุดเอ้ยใจเราก็มีความสุขหรือ ตื่นขึ้นมารู้สึกว่า มีคนไปทำอาหารรอแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาได้กลิ่นควันอาหารหอมๆใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วดีจังเลยมีคนทำอาหารเตรียมให้เราลุกไปกินได้ทันที ตัวเรารู้สึกเราทั้งสบายทั้งขอบคุณคนที่อยู่รอบข้างเราทำให้เรามีความสุขจากการที่ ตื่นมาแล้วมีอาหารพร้อมเสิร์ฟ ตื่นมามีน้ำอุ่นพร้อมเสิร์ฟใช่ไหมคะตื่นมา เจอคนในบ้านทุกคน พร้อมรอยยิ้มอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความสุขที่อยู่รายรอบเราการใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆนะคะบางครั้งมันอาจจะทำให้เรามองข้ามสิ่งเล็กๆที่สร้างความสุขอย่างเงี้ยของเราไปเพราะว่า มันเป็นใช้คำว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปกติเป็นชีวิตประจำวันเป็นสิ่งเดิมๆเราก็จะรู้สึกความรู้สึกเรามันจะเดิมๆนะคะแต่นี้ครูอยากให้คุณมองมองแล้วก็โฟกัสใหม่คุณจะเห็นสิ่งเดิมๆมันเปลี่ยนบริบทไปที่สำคัญมันเปลี่ยนความรู้สึกเราจากการที่เราให้ให้คุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างเช่น ทุกวันคุณตื่นมาคุณต้องทะเลาะกับลูกเพราะว่าลูกตื่นสายหรือต้องรีบไปโรงเรียนรีบไปส่งใช่ไหมคะทุกวันก็จะวุ่นวายแต่ถ้าวันนี้เราตื่นมาแล้วเด็กๆตื่นมาทำกิจกรรมของตัวเองไม่ว่าจะไปอาบน้ำเองตื่นเองแต่งตัวเองเก็บข้าวเก็บของเองแล้วก็มานั่งรอคุณพ่อคุณแม่ที่โต๊ะอาหารโดยที่วันนี้เราไม่ต้อง จำชีจำชัยกับลูกอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความสุขเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพูดขอบคุณเด็กๆว่าอุ๊ยเด็กๆน่ารักจังเลยวันนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขด้วยการที่ทุกคนตื่นมาแล้วทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเห็นไหมคะอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความสุขอยู่ใกล้ตัวเราและที่สำคัญเวลาเราพูดคำดีๆเหล่านี้ให้กับลูกๆเราเขาก็จะรู้สึกดีด้วยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาได้ว่าสิ่งที่เขาทำวันเนี้ยทำให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขในขณะที่เด็กๆอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นอะไรที่เล็กๆแล้วเขาสามารถลุกมาทำได้แต่พอได้รับคำชมจากคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เขาก็จะหันมาโฟกัสว่าเอ้ย สิ่งที่เราทำที่เราคิดว่ามันธรรมดา มันกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วพอเราทำคุณพ่อคุณแม่ดูดีแล้วก็มีความสุขใน ในวันเนี้ยแล้วทำให้ลูกรู้สึกว่าเออถ้าเราทำแบบนี้ทุกวัน บ้านเราควรจะมีความสุขขึ้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะชมเราแบบนี้ทุกวัน เห็นไหมคะเนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะไปกระตุ้น ความอยากเปลี่ยนแปลงของลูกๆด้วยการที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองของเราในการมองสิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะแล้วเราจะเห็นว่าเพียงแค่นี้เราเองก็รู้สึกมีความสุขไม่ต้องรอเทศกาลใหญ่ๆไม่ต้องรอวันสำคัญเพียง เราโฟกัสสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วกล่าวคำชื่นชมกล่าวคำขอบคุณมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ใกล้แค่นี้เองเพียงแค่เราเปลี่ยนโฟกัสนะคะเปลี่ยนโฟกัสเรียนรู้ที่เราจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่อยู่รายรอบตัวเรานั่นเองส่วนวิธีสุดท้ายนะคะวิธีที่สี่ก็คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอันเนี้ยเราจะได้ยินบ่อยๆแต่การได้ยินกับการกระทำมันเป็นเรื่องตรงกันข้ามเราได้ยินแต่สักจะมีสักกี่ครั้งที่เราจะไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเราไม่เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเรานั่นเองนะคะเพราะเวลาการกระทำเหล่านี้ มันเป็นอะไรที่ยากมันเป็นการฝืนตัวเองสักนิดนึงนะคะแรกๆอาจจะทำยากหน่อย <laughs> อาจจะทำยากจริงๆเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเราก็คือเรานะคะเรามีเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้สังเกตเห็นว่า อย่างดารานักร้องดังๆระดับโลกเอาตัวอย่างสักคนหนึ่งเนาะอย่างไมเคิลแจ็คสันคุณอยากจะเห็นไมเคิลคนที่สองคนที่สามไหมไม่คุณก็อยากเห็นแค่ไมเคิลแจ็คสันเพียงแค่คนคนเดียวบนโลกใบนี้ใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะเราก็เหมือนกันเราแม้ว่าจะละม้ายคล้ายคนอื่นแต่มันจะไม่เหมือนนะคะมันจะเป็นแค่ความคล้ายแต่มันจะมีความต่างเพราะ เราก็คือเราเขาก็คือเขาคนอื่นก็คือคนอื่นครูยกตัวอย่างก็คืออย่างฝาแฝด เห็นใช่ไหมคะฝาแฝดที่แม้หน้าตาจะละม้ายคล้ายกันมากสักแค่ไหนแต่สุดท้ายถ้าเราได้ไปพูดคุยได้ไปรู้จักเขาจริงๆเราจะเห็นถึงว่าแม้จะเป็นฝาแฝดแต่การพูดการจาลักษณะนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แฝด A ก็คือ A ก็คือคนที่เป็น A แฝด B ลักษณะนิสัยก็คือ B แต่ถ้าเรามองรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะคล้ายกันมากจริงๆค่ะแต่พอได้รู้จักจริงๆแล้วเราจะรู้ว่า A ก็คือ A B ก็คือ B เขาสองคนไม่เหมือนกันเลยเนาะลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนบางคนอาจจะเปรียบเทียบ A กับ B เหมือนเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสมมติว่ามีคนเปรียบเราเป็นพี่แล้วเอาตัวเราไปเปรียบกับน้อง แต่เพื่อนเราที่รู้จักทั้งเรารู้จักทั้งน้องเราเขาจะบอกว่าพี่น้องคู่นี้แม้หน้าตาจะละม้ายคล้ายกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลยพี่เป็นแบบหนึ่งน้องเป็นแบบหนึ่งอันนี้ก็คือเรื่องใกล้ตัวที่เราจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาที่ บอกเลยว่า เราทุกคนอ่ะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกมาแล้วว่าอย่างลายนิ้วมือเรานะคะ มีคนบนโลกกี่พันล้านคนน่ะลายนิ้วมือเราไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียว เนี่ยแหละค่ะตัวเนี้ยเป็นตัวการันตีว่าคนทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองคนทุกคนมีสไตล์ของตัวเองคนทุกคนไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวขนาดว่า เจ็ดพัน ล้านคนบนโลกใบนี้ลายนิ้วมือยังไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียวนะคะไม่มีลายนิ้วมือซ้ำกันเลยเขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคุณต้องบอกว่าอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพียงให้เราตอกย้ำตัวเองเรื่องของลายนิ้วมือเนี่ยแหละค่ะเราก็จะรู้ว่าลายนิ้วมือของใครของมันลักษณะนิสัยหรือตัวเราก็เป็นตัวเราของใครของมันเพราะฉะนั้นเราก็มีดีในแบบของเราคนอื่นก็มีดีในแบบของเขาเรามีส่วนไม่ดีในแบบของเราคนอื่นก็มีส่วนไม่ดีในแบบของเขาเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเอาข้อดีของเราไปเปรียบเทียบข้อดีคนอื่นเราก็ไม่ควรจะเอาข้อเสียของคนอื่นมาเปรียบเทียบข้อเสียกับเราเพราะบริบทต่างๆของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันเลยและที่สำคัญนะคะเราอย่ามัวเสียเวลาใช้คำว่าเสียเวลาเนาะ อย่ามัวเสียเวลาเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกับคนอื่นแล้วค่ะเพราะว่านอกจากจะทำให้มันเป็นการบั่นทอนจิตใจของเราแล้วแล้วก็หดหู่แล้วเนาะยังรู้สึกถึงความใช้คำว่าไร้ค่าภายในตัวเราเองถ้าตัวเรานะเอาตัวเราไปเปรียบกับคนอื่น อีกมุมมองหนึ่งมันทำให้เราเห็นว่าตัวเราอะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ทำไมต้องเอาตัวเราไปเปรียบกับคนอื่นเพราะเราไม่มีค่าเท่าคนอื่นเหรออย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบนี้ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่บั่นทอนจิตใจอย่างมากใช้คำว่าเป็น ความรู้สึกที่มันเป็นลบมันเป็นลบเพราะฉะนั้นเราอยากให้ตัวเองเป็นคนที่มีพลังงานดีไม่อยากหดหู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีค่าเสมอเราก็อย่าเอาเราไปเปรียบกับคนอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นการกระทำต่างๆความสำเร็จในชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ในชีวิตของเราแม้คนอื่นเขาจะไม่ชอบในบริบทที่เราเป็นแต่ให้เราตระหนักในตัวเราเองเลยว่า เราก็เป็นของเราแบบนี้เราไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่ชอบที่เราเป็นแบบนี้แต่ เราชอบที่เราเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องมีคนบนโลกนี้อีกหลายคนที่ชอบลักษณะที่เป็นแบบเราที่เป็นไปในด้านดีเป็นคนที่ ให้แง่คิดด้านดีให้คนอื่นสามารถเป็นแสงสว่างให้คนอื่นสามารถเป็นแรงใจดีๆให้คนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกใบนี้เลยคน รักก็ต้องมีคนเกลียด มีสุขก็ต้องมีทุกข์อยู่ในมรรคแปดนะคะมันมักจะมีสิ่งตรงข้ามเพียงแต่เรา พยายามโฟกัสตัวเองไปในด้านที่มันเป็นกำลังใจให้เราดีกว่าให้มันเป็นแรงใจให้เราเดินต่อไปเพราะว่าต่อให้คิดลบแค่ไหนมันก็ไม่ได้สร้างสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นในชีวิตของเราที่สำคัญคิดลบเท่าไหร่มันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรแตกต่างจากเดิมนะคะแล้วที่มันเสียเวลามากเสียพลังงานมากด้วยสู้เอาเวลาที่เราจะต้องเสียไปในการคิด เรื่องราวไม่ดี เอามาคิดเรื่องราวดีๆดีกว่าหาเรื่องราวดีๆมาใส่ความคิดของเราหาเรื่องราวดีๆหรือคนดีๆคำพูดดีๆมาใส่ในชีวิตของเราไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่าหนึ่งมันก็เสียทั้งพลังงานเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เสียเวลาเหมือนกันแต่ว่าผลลัพธ์มันต่างกันเพราะการคิดลบนะคะเราเสียเวลาเสียพลังงาน แต่ผลที่มันออกมาก็คือมันไม่เกิดอะไรในขณะที่การที่เราคิดบวกทำเรื่องราวดีๆเสียเวลาเหมือนกันเสียพลังงานเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ก็คือเราได้เรื่องราวดีๆเราได้แง่คิดดีๆเราได้กำลังใจดีๆเราได้ เพื่อนฝูงหรือคนที่มีพลังงานดีๆเข้ามาในความคิดเราเข้ามาในชีวิตของเราอันนี้คือ สิ่งที่แตกต่างก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการคิดลบแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการคิดบวกอันนี้หลายคนต้องลองเอาไปทำแล้วก็เอาไปฝึกดูนะคะครูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้เนาะ ดังนั้นจงใช้ทุกนาทีแล้วก็ทุกเวลาของเราให้คุ้มค่าในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเรานะคะมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ละเวศสะสมความสุขใช่ก็ใช่สะสมความสุขอันนี้เป็นคำที่ดีนะคะสะสมความสุขก็คือมันจะค่อยๆเพิ่มทีละเล็กละน้อยแล้วก็ค่อยบวกบวกเรื่องราวดีๆของเราเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนั่นเองเนาะ นี่แหละค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะเอาสี่วิธีที่ครูมาบอกในการเพิ่มพลังบวกตัวเรานะคะเอาไปคิดพิจารณาแล้วก็ เอาไปใช้คำว่า เอาไป ลองฝึกใช้ดูเนาะมันจะทำให้พลังงานของเราเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญที่สำคัญที่ครูชอบว่าทำไมคนเราต้องพยายามคิดบวกเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราเสพใช้คำว่าโลกออนไลน์กันมากขึ้นเราเสพข่าวสารผ่านใช้คำว่าโซเชียลมีเดียมากขึ้นแล้วที่สำคัญข่าวเหล่านี้บางอย่างมันยังไม่ผ่านการคัดกรองก่อนที่จะมีการแชร์หรือว่าแบ่งปันข้อมูลออกไปเพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นความรู้สึกนึกคิดของคนที่เขาโพสต์ขึ้นไปซึ่งเป็น ความคิดส่วนตัวเป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งมันมีทั้งความคิดที่เป็น แง่ที่เป็นความคิด ในด้าน ดีแล้วก็ด้านไม่ดีถ้าเราไม่ใช้ วิจารณญาณในการคัดกรองข้อมูลข้อความเหล่านี้เราอาจจะได้เสพข้อมูลที่มันผิดเพี้ยนแล้วก็แฝงไปด้วยอารมณ์ลบทำให้เราอินจนเราใช่ว่าพอเสพมากๆมันทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เรากลายเป็นคนเครียดกับข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญ ข่าวสารต่างๆปัจจุบันเราเสพได้เร็วมากกว่าเดิมนะคะเมื่อก่อนเราต้องดูข่าวดูรายการต่างๆผ่านทีวีใช่ไหมในที่ทำงานถ้าไม่มีทีวีก็ไม่ได้ดูแต่ปัจจุบันเราดูเขาว่าโซเชียลทุกอย่างเลยนะผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร ข้อมูลความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต ดูทีวี ผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือเห็นไหมคะเราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันได้ง่ายมากขึ้นได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันมีเพิ่มมากขึ้นมีทั้งที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วก่อนที่จะเผยแพร่กับข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการกลั่นกรองแล้วก็มีการเผยแพร่เพราะฉะนั้น ถ้าถามครูเนาะข่าวสารปัจจุบันมันเป็นในเชิงของ ยั่วยุอารมณ์ได้ง่ายขึ้นอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์อิจฉา อารมณ์ เขาเรียกว่า นักเลงคีย์บอร์ดอะ ทำให้ทุกคนมีอารมณ์แบบ อยากประจานอยากใช้ศาลเตี้ยในการตัดสินคนอื่นโดยใช้ความรู้สึกของเราตัดสินคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เป็นคนคิดบวกหนึ่งมันทั้งจรรโลงจิตใจของเราสองมันจิตจรรโลงเรื่องของสังคมก็คือสังคมของการอยู่ร่วมกันด้วยสังคมของเรื่องของข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะว่าถ้าเรามีความคิดดีๆ การกระทำดีๆสิ่งที่เราจะโพสต์จะเผยแพร่หรือ เป็นข้อมูลข่าวสารที่อยากให้คนอื่นรับรู้เราก็จะมีการกลั่นกรองของเราก่อนก่อนที่จะนำเสนอคนอื่นหรือว่าโพสต์ข้อความอะไรลงไปในพื้นที่ส่วนตัวนะคะหลายคนบอกว่า Facebook เป็นพื้นที่ส่วนตัวอยากโพสต์อะไรก็โพสต์อยากเขียนอะไรก็เขียนซึ่งจริงๆคำว่าพื้นที่ส่วนตัวบนโลกออนไลน์ มันไม่มีจริงค่ะ ตราบใดที่เรา ออกไปให้คนอื่นรับรู้ที่ไม่ใช่เราแม้จะเป็นเพื่อนหรือคนสนิทนั่นมันคือการออกไปสู่โลกภายนอกแล้วนะคะหลายคนมักจะใช้คำว่าเข้าข้างตัวเองบอกว่าเราโพสต์ในใช้คำว่าอะไรนะ เฟซส่วนตัว ไอ จี ส่วนตัว แต่คุณลืมไปว่าคำว่าส่วนตัวคุณอ่ะมันอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็น สาธารณะ <laughs> เนาะมันไม่มีว่ามันไม่มีถ้าส่วนตัวจริงๆคุณต้องโพสต์แล้วอ่านคนเดียวตราบใดที่คุณโพสต์อะไรก็ตามใน โซเชียลมีเดียแล้วให้คนอื่นอ่านมันไม่ถือว่าเป็นส่วนตัวนะคะอันนี้อยากให้ทุกคนคิดแล้วก็พิจารณาในเรื่องส่วนตรงนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> ก็ต้องบอกเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้วันนี้ ครูเต่าคงฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีไลฟ์วันพุธเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็โชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ